รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเพิ่มเติมมาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะต้อนรับเข้าสู่รายการธนบุรีวาไรตี้
สวัสดีครับ
on ที วี นะคะ วันนี้นี่จะเจอเราทั้งสองคนเหมือนเดิมกับวันแล้วก็เวลาสบายๆด้วยค่ะอ้อคณิตารายงานตัวเหมือนเดิมแล้ว
ครับผม ครับผมวีเจโกซ่าเศรษฐพุสินรายงานตัวเช่นเดียวกันครับ
ค่ะนะคะ แล้ววันนี้นะคะเจอเราสองคนรับรองค่ะว่ามีความสนุกมามอบมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมถึงบ้านแน่นอนเลย
นี่คนเลือกอาหารนะจะมาเสิร์ฟเนี่ย
เสิร์ฟความสนุกไง
อ๋อเหรอ
เออความสุขด้วยนะคะ
นะฮะ อ่ะแน่นอนอยู่แล้วเนาะนะฮะความสุขนี่ที่เราจะมายัดเยียดให้กับคุณผู้ชมอยู่เป็นประจำใช่ครับถึงแม้ว่าคุณไม่อยากได้แต่เราเต็มใจที่จะมอบความสุขให้กับคุณ
ค่ะ ยัดเยียดเลยเหรอคะ ใช่แล้ว
พูดเหมือนดูดีเนาะ
อืม
แล้วเช่นเดียวกันฮะ
อือหือ
ตอนนี้เนี่ยเรามีการเปลี่ยนแปลงทางหน้าเว็บเพจของเรานะครับผมนะฮะทางหน้าเว็บไซต์เราเราด้วยนะครับสามารถที่จะคลิกกันเข้าไปนะฮะก็ทาง
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ธนบุรี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะฮะ สแลช ที วี
ใช่แล้วนะคะก็
ครับผม
จะเขาเรียกว่าเหมือนกับทำความรู้จักเรามากขึ้นด้วยนะคะได้รู้ข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆไม่ว่าเราจะไปเอ่อเก็บภาพบรรยากาศต่างๆที่คุณอาจจะพลาดไม่ได้ดูนะคะก็มาดูรีรันกันได้ทั้ง
ใช่ฮะ ใช่ครับ นะฮะ
มีทั้งภาพแล้วก็มีทั้งรายการเทปของเราด้วย
ใช่ครับผมนะฮะกับรายการดีๆนะฮะที่ว่าสร้างสรรค์นะฮะ
นะคะ ค่ะ
สังคมด้วยนะครับผมนะฮะอืม
อืมถูกต้องนะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะณที่แห่งนี้หรือเปล่า
ณที่แห่งนี้ที่พักจิตณที่แห่งนี้ที่พักใจและผมจะพูดทำไมล่ะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเก้าอี้ขาวตัวนี้นะคะก็รอต้อนรับนะคะศิลปินจากทั่วฟ้าเมืองไทยที่จะมา
อ่า วันนี้บอกได้เลยว่าเอาใจนะฮะหนุ่มๆที่ชมรายการของเราอยู่
ค่ะ
นะครับโดยที่ใครที่แบบว่ามีสเปคนะวันนี้พี่แบบว่าคัดมาอย่างดีเลย
คัดมาอย่างดีเลยใช่ไหม
ใช่นะฮะขาวสวยเหมยอึ๋งสยิมกึ๋ยอบะเฮ้ยอโบจะบะอะไรประมาณนี้เลยนะครับ
นี่คือมาเอาใจตัวเองมาเอาใจพี่โก้นั่นเองนะคะเป็นว่านะคะวันนี้มีสาวสวยนะคะมาเยี่ยมเยียนรายการเรานะคะแล้วก็พร้อมกับผลงานล่าสุดที่จะมาให้แฟนๆได้รู้จักเธอคนนี้มากยิ่งขึ้นด้วยนะแปลว่าต้อนรับไปดีกว่านะ
นะครับผม แน่นอนครับ อืม ครับผม ครับ
ต้อนรับสำหรับน้องเกลเกวลินด้วยค่ะสวัสดีค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ
สวัสดีครับเชิญนั่งครับผมเชิญนั่ง
แต่น้องเขาบอกจะเยอะไป
เอาเหรอเยอะไปใช่ไหมนะครับ
เออเยอะไปแล้วนะคะอ่ะก่อนอื่นอ่ะแนะนำตัว
อ่ะ ก่อนอื่นให้น้องเขาแนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดีค่ะ เกลเกวลีค่ะ
ครับผม
นักร้องจากสังกัด โฟร์ เอฟ Thailand
อืมนะคะเป็นยังไงล่ะสวยใส
มนะครับผม อ่ะวันนี้ก่อนอื่นถามความรู้สึกนิดนึงนะฮะอันนี้เป็นครั้งแรกที่มารายการของเราด้วยนะครับความรู้สึกนะฮะที่มาเยี่ยมเยียนรายการของเราวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ถูกใจเลย ค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะที่ได้มาแล้วก็ตื่นเต้นเนาะ
ครับผม ครับ
เป็นครั้งแรกที่สัมภาษณ์สดแบบนี้
อ๋อ
ครับผม
คือจะบอกว่าปกติเราก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์น้องนอกสถานที่ด้วยนะคะน้องน่ารักเหมือนเดิมเลย
ครับผมอืม อ่า
นะคะอ่ะวันนี้นะคะไหนๆก็มาแล้วพร้อมกับผลงานด้วยนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องเกลให้มากยิ่งขึ้นละกันนะคะน้องเกลนะคะเป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ย
ใช่ ครับผม อืม
นครปฐมค่ะ
นครปฐมเลยใกล้ๆแถวๆนี้เอง
อื ม ใกล้ๆใกล้ๆนะครับผม
อืม
พูดถึงเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นศิลปินเหมือนกับทุกวันนี้เนี่ยนะครับผมเริ่มแบบว่ามีความชอบในการร้องเพลงเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่
ค่ะ
ตั้งแต่อายุสามขวบค่ะ
โอ
สามขวบ
้
และสองขวบตอนหนึ่งขวบนี่ไม่ชอบเหรอ
คือยังพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็เลยก็เลยชอบไม่ได้ชอบค่ะแต่ว่ามันพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
อ๋
อ่าฮะ
ก็เลยแสดงไม่ได้
อ
อ๋อสามขวบนี่คือพูดได้แล้วเออพอรู้
ค่ะ
อืม
เรื่องแล้วแต่นี่สามขวบนี่ยังพูดไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยแถวบ้านพี่เนี่ยนะมีเด็กคนหนึ่งออกมาหนึ่งขวบเนี่ยคุณผู้ชมครับเป็นเด็กอัจฉริยะนะครับแบบว่าคนนู้นคนนี้เนี่ยมาผูกข้อไม้ข้อแขนเนี่ยเต็มเลยนะ
อะไรคะ จริงเหรอ
คือแบบว่าหนึ่งขวบเท่านั้นครับพูดอ้อแอได้แล้วอ่ะ
ค่ะ เอาแอร์ได้แล้วเหรอ
อ่าทุกวันนี้สิบห้าขวบยังอ้อแอเหมือนเดิมเลยนะฮะ
ไม่ใช่ละอันนั้นเป็นเป็นผิดปกติแล้วเออ
อะไรไม่ใช่เด็กอัจฉริยะใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องมาถามน้องต่อ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมนะฮะอ่าแล้วแบบพ่อแม่เนี่ยเขาแบบว่าสอนเราร้องเพลงตั้งแต่เด็กเลยไหม
คือว่าคุณพ่อเป็นตลก
ครับผม
คุณแม่เป็นคนคุมแดนเซอร์ใช่ไหมคะเราก็จะไปกับพ่อแม่ทุกครั้งทุกงาน
ครับผม อืม
แล้วเราก็ไปซึมซับจากพี่ๆเขาร้องกันนะคะพี่ๆบนเวทีเขาร้องเราก็
อื ม
เห็นเขาร้องก็อยากร้องบ้างก็เลยขึ้นไปร้องตอนสามขวบ
อืม
โอ
ค่ะนะคะต้องบอกเลยว่าเอ่อเริ่มต้นมาจากครอบครัวดนตรีเลยใช่
้
ใช่แล้ว
ไหมคะก็คือทั้งครอบครัวก็อยู่กับแวดวงดนตรีนี่แหละ
ค่ะ
นะคะก็เลยทำให้เราซึมซับมาด้วย
พี่ว่าอยู่ที่ในเรื่องของพรสวรรค์ด้วย
อือฮึ
บางคนนี่พ่อแม่เป็นนักร้องแต่ร้องเพลงไม่เป็นก็มี
อืมนะคะบางคนพ่อแม่เป็นตลกตลกไม่เป็น
นะ ใช่ครับผม
ก็มีเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเยาวชนที่มีความสามารถและปัจจุบันนี้เรียนหนังสือด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะกำลังศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยธนบุรีกรุงเทพธนบุรี
เรียนที่ไหนเอ่ย กรุงเทพธนบุรี
อยู่ปีอะไรเอ่ย
ขึ้นปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่ง
เฟรชชี่เลยขึ้นปีหนึ่ง
อืมตอนแรกพี่นึกว่าปีชวด
ปีกุลค่ะ
เหรอ
อ๋อเกิดปีกุลนะ <laughs> ว่ากันไปนู่นเลยนะคะ
รับมุกด้วย อ่ะตอนนี้เลือกคณะอะไรครับที่เรียนอยู่
นิเทศศาสตร์
อื
อืมนิเทศศาสตร์เนี่ยก็คือใกล้เคียงกับงานที่เราทำเลยด้วยนะ
มนิเทศศาสตร์
ใช่แล้ว
คะเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวเรามาเอ่อเข้าเรื่องราวของเส้นทางสู่การเป็นนักร้องนะคะอ่ามีอัลบั้มชุดนี้คือเป็นอัลบั้มแรกเลยหรือเปล่าคะ
ครับ
ใช่แล้ว
อัลบั้มแรกนะคะ
อัลบั้ม
อยากจะถามว่าเส้นทางการเป็นนักร้องเนี่ยมาได้ยังไงคะ
ขึ้นรถมาค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
มีใครชักจูงมาหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่าง
อ่าอ่า
มีมีอาหัวไก่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เป็นคนชักจูงมาค่ะ
นี้
ครับผมอืม
อืมก็คือสนับสนุน
ใช่ค่ะ
ให้เราแบบว่าได้ได้มาร้องเพลงในสิ่งที่เรารักด้วย
เออ แต่ถ้าพูดถึงนี่นะยังไงช่วยบอกพี่เขาด้วยนะ
ว่าอะไรคะ
ชักจูงพี่ไปด้วย
ชักจูงไปไหนอะ
ชักจูงไปร้องเพลง <laughs> อันนี้แบบรอมาสี่สิบกว่าปีแล้วยังไม่มีใครมามองเลย
อ่านะฮะ
สี่สิบแล้วเหรอคะเหมือนจะแก่เลยอะ
ใช่ครับผม
เหมือนอ่าเหมือนจะแก่เลย
อ่านะครับดูเหมือนจะแก่แต่แก่จริงๆครับ
เออนั่นแหละขอบคุณมากนะคะ
นะครับผมแต่ถ้าพูดถึงเนี่ยน้องเขาเนี่ยมี เรื่องของเสียงนะที่ชอบเพราะว่าหาน้อยมากที่ว่าศิลปินวัยรุ่นทุกวันนี้จะร้องเพลงอ่าคำชัดในส่วนของลูกทุ่งนะครับผม
อือหือ อืม ค่ะ
อ่ะมาให้น้องเขาเล่าต่อว่าหลังจากที่ชักจูงมาแล้วเนี่ยนะครับผมเป็นยังไงครับเหตุการณ์ลองเล่าให้ฟังนิดนึง
อืม
ก็ ก่อนที่จะทำอัลบั้มนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
มันมีอยู่งานหนึ่งที่เราไปร้องช่วยเขาแล้วคือเขาถามหาอัลบั้มเราแล้วเราไม่มี
อืม อ๋
อื
เขา
อ
ม
ก็เลยให้เราไปร้องคนสุดท้าย แม่เขาสงสารแม่เขาก็เลยทำอัลบั้มนี้ออกมาให้โดยมีผู้ใหญ่ใจดีคืออาหัวไก่ช่วยทำให้ค่ะ
อืม ครับ
อืมนะคะ
เป็น produce ให้
อืม
อ่าก็เลยมีอัลบั้มเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วทีเดียว
ค่ะ
ครับผม
นะคะอยากจะถามว่าความรู้สึกดีกว่านะคะที่เราแบบว่าอุ๊ยมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะที่แบบเรามีเพลงเป็นของตัวเองเราไม่ต้องไป เวลาไปงานต่างๆเราก็ชอบแบบไปแย่งคนอื่นเขาร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราไปช้าเราก็ร้องไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผม
แล้วพอเรามีเพลงเป็นของตัวเองเราไปถึงเราก็เอาเพลงตัวเองร้องเลย
เออเนาะดีดีดี
อืม นี่แหละฮะถ้าเกิดว่าเราไปช้าแน่นอนครับ เราจะไปไม่เร็ว ถึงเลยไม่ทันเขา
เออนะถ้าเราไปเร็วไปไม่ค่ะ
เอาเป็นว่าช่วงนี้เดี๋ยวเรา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพักเบรกกันสักครู่นะฮะเพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยยังมีเรื่องที่น่าสนใจสำหรับศิลปินสาวคนนี้นะครับเอาแบบว่าช่วงหน้าเนี่ยจะแบบว่าเจาะกันแบบเข้มข้นกันเลยทีเดียว
ค่ะ โอเคงั้นเบรกกันสักครู่เดียวค่ะ
สักครู่ครับผม
พี่ว่าหนูง่ายแต่ได้หนูหรือยัง พี่ว่าหนูง่ายแต่ได้หนูหรือยัง อย่าเพิ่งมาโม้หากยังไม่ได้สักครั้ง หัวใจหนู ยัง ไม่เคยจะพลั้งให้ใคร เห็นว่าหนูซื่อๆไม่ได้ซื่อบื้อนะคะ เห็นว่าหนูดีดาแต่ก็ไม่เคยใจง่าย เห็นว่าหนูว่าวิวทำตัวชิวๆไม่เหมือนใคร เห็นว่าหนูง่ายๆแต่ได้หนูอะยัง พี่ว่าหนูง่ายแต่ได้หนูหรือยัง พี่ว่าหนูง่ายแต่ได้หนูหรื รือยังอย่าเพิ่งมาโมหากยังไม่ได้สักครั้งหัวใจหนูยัง ไม่เคยจะพลั้งให้ใคร หากใครมองว่าหนูเป็นเพลงเก่าเอาอะไรมาวัดเรามีลิมิตตรงไหน หากใครมองว่าหนูเป็นคนง่ายแต่ตอบหน่อยได้ไหม ว่าที่ใจหนูหรือยัง พี่ว่าหนูง่ายดีใจหนูหรือยังพี่ว่าหนูง่ายดีใจหนูหรือยังอย่าเพิ่งมาโมหากยังไม่ได้สักครั้งหัวใจหนู ยัง ไม่เคยจะพลั้งให้ใคร พี่ว่าหนูง่ายแต่ได้หนูหรือยังพี่ว่าหนูง่ายแต่ได้หนูหรือยังอย่าเพิ่งมาโมหากยังไม่ได้สักครั้งหัวใจหนู ยัง ไม่เคยจะพลั้งให้ใคร เห็นว่าหนูจีจ้าไม่เคยผิดพลาดเด้อค่ะเห็นหนูมีลีลาเพราะอยากให้พี่เราใจเห็นหนูแรงอย่างเนี้ยก็ไม่เคยเสียให้ใครไม่ได้เป็นคนง่ายชัด ไม่ได้ใจหนูหรอก พี่ว่าหนูง่ายแต่ได้หนูหรือยังพี่ว่าหนูง่ายแต่ได้หนูหรือยังอย่าเพิ่งมาโมหากยังไม่ได้สักครั้งหัวใจหนู ยัง ไม่เคยจะพลั้งให้ใคร หากใครมองว่าหนูเป็นเพลงเก่าเอาอะไรมาวัดเรามีลิมิตตรงไหน หากใครมองว่าหนูเป็นคนง่ายแต่ตอบหน่อยได้ไหม ว่าที่ใจหนูหรือยัง พี่ว่าหนูง่ายดีใจหนูหรือยังพี่ว่าหนูง่ายดีใจหนูหรือยังอย่าเพิ่งมาโมหากยังไม่ได้สักครั้งหัวใจหนู ยัง ไม่เคยจะพลั้งให้ใคร
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ หนึ่ง คลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
ครับผมกันนะฮะก็กลับมาอยู่กับพวกเราทั้งสามคนนะฮะยังไม่ไปไหนยังอยู่ที่นี่และก็ยังอยู่ที่เดิมนะฮะเวลาเรายังไม่หมดแล้วก็ยังไม่หมดเวลา
ใช่แล้วค่ะไม่รู้จะพูดวนไปวนมาให้ว่าอะไร
พูดให้ดูดีไง
ให้มันยาวๆใช่ไหม เอาล่ะในในช่วงนี้ในเบรกนี้นะคะก็ยังมาคุยกันนะคะสบายๆกับน้องเกลเกวลีกันต่อด้วยนะคะ
<laughs> อ่า ครับผม นี่เลยต่อเรื่องของเพลงนะครับว่าคอนเซปต์อัลบั้มนี้เนี่ยเป็นคอนเซปต์ประมาณไหนเอ่ย
อืม
เป็นเพลงสนุกค่ะ
ครับผม
สนุกสนานทั้งหมดเลย
อ่า
อืม
อื
เพลงหนู
เป็นเพลงที่เต้นได้เลยนะคะ
ม
ใช่แล้ว
โดยส่วนตัวเป็นคนชอบเพลงเร็วอยู่แล้วหรือเปล่าเหอะ
ค่ะ
อื
แสดงว่าต้องมีความสามารถในการเต้นด้วยใช่ไหม
ม
อะไร
นี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะไปเรียนเต้นเพิ่มเติมหรือเปล่าคะหรือว่าเราตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ไม่ค่ะก็ ตั้งแต่เด็กๆที่บ้านทำแดนเซอร์เราก็ฝึกอยู่ตรงนั้น
อื
อืมก็เลยแบบว่าสบายเลยฉลิวผ่าน
ม เหมือนว่าน้องเขามีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับผม
เออนะคะ
แต่น้อยนะที่แบบว่าจะหาศิลปินที่มีเพลงเร็วๆเนี่ยพอเต็มอัลบั้มเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปโชว์หรืออะไรเนี่ยต้องเหนื่อยนะ
อืม <laughs> เออใช่นะเวลาแบบว่าไปคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยโชว์แล้วต้องเต้นทุกเพลงเลย
<laughs> เพราะเพลงช้าไม่ค่อยมีไงเออ
ค่ะ
นะคะน้องเขาชินน้องเขาชอบ
เพราะว่าเพราะว่าเราก็เคยไปไงไปดูน้องที่ว่าโชว์มินิคอนเสิร์ตงานเปิดอัลบั้ม
อืมอืมอืม สาวใบเถาใช่ไหมอืมนะคะ
ใช่นะครับผมนะฮะเพลงไวทั้งนั้นเลย
เพลงไวเลยเต้นกันระเบิดระเบ้อเลยทีเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับอัลบั้มนี้ดีกว่าที่พี่โตถืออยู่นะคะชื่ออัลบั้มว่าอะไรคะ
ใช่ครับผมนะฮะ ครับผม
พี่ว่าหนูง่ายพี่ได้หนูยังค่ะ
อ่านี่หันไปทางนี้เลย
เออ <laughs>
มันเป็นเพลงที่แบบว่านะแบบเป็นเหมือนเป็นเป็นคำที่เขากำลังฮิตเนาะพูด
อ่ะ
ค่ะ
ครับผม
กันอยู่เลยนะคะ
ค่ะ
ประมาณไหนฮะความหมายของเพลงนี้
ความหมายคือพี่ว่าหนูง่ายพี่ได้หนูยังหมายถึงว่าได้ใจค่ะ
อ
อื
อย่าคิดลึก
ม
ม
เพลงมันเป็นสองแง่สองง่ามก็จริงแต่ว่าพี่อย่าคิดลึก
ครับผมนะฮะแต่พี่คิดไปแล้วล่ะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วนะคะ ก็เป็นแบบว่าเหมือนกับแบบว่าเอ่อร้องให้ผู้ชายหนุ่มๆฟังอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> นะครับผม อืม
เราต้องมองคนที่ภายในค่ะไม่ใช่ภายนอก
นี่นะครับผ่ม
นี เป็นยังไงล่ะต้องมองคนที่ภายในจิตใจนั่นเองนะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
คะ
พี่ก็ชอบเหมือนกันแล้วฮะ <laughs> ต้องมองที่ภายในนะ
ใช่ซะอย่างนั้นเลยมีกี่เพลงคะ
พี่จะจำคำร้องไว้
สิบสองเพลงค่ะ
โอ้โห
สิบสองเพลงด้วยกัน
สิบสองเพลงเลยแล้วเป็นเพลงเร็วหมดเลยโอ้โหแดนซ์กันกระจาย
ใช่นะฮะแต่ที่เพลงสนุกสนุกที่โดนใจพี่โก้มากๆเลยเพลงนี้
เพลงอะไรคะ
เพลง
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
อ่าไอ้ยะอะบะเฮ้ยอะโบจะบับ
อ่า ไม่ใช่
โอ้ชื่อยาวไป
มันยาวไป
<laughs>
ยาวมากเลย
ไอ้ยะคือ
เออ
ไอ้ยะเป็นสร้อยของเพลงค่ะแต่ว่า
เป็นสร้อยของเพลง
มันเป็น
ครับผมสร้อยทองหรือสร้อยหน้าครับ
ความ
หืม
สร้อยเงินค่ะ
<laughs> สร้อยข้อมือด้วยนะ
<laughs> อ่า
ค่ะมันเป็นเพลงที่จริงๆแล้วมันเนื้อร้องมันคือแฟนไม่ดีหาใหม่แฟนไม่ใส่ใจหาเพิ่มค่ะ
ค่ะ
อื
แต่ว่า
อืม
ม
เพลงเนี้ยชื่อไอยะคือมันมาจากใน Facebook
ครับผม
อืม
ที่เราแบบเอ้ยไอยะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
อ่าเป็นคำอุทานอะไรอย่างนี้
ค่ะซึ่ง มันจะติดปากคนง่ายมากกว่าแฟนไม่ดีหาใหม่แฟนไม่ใส่ใจหาเพิ่ม
อืม
อ๋อนะคะก็เลยเป็น
ก็เลย
ถ้าเกิดว่าเป็นชีวิตจริง
ไอ้ยะมา ใช่ไหมคะ
พี่อยากจะถามน้องเกลเหมือนกันว่า
ว่า
ถ้าเกิดแฟนไม่ดีหาใหม่กับหาเพิ่มเนี่ยน้องเกลจะเลือกแบบไหนครับ
ทั้งสองอย่าง
ทั้งหาเพิ่มและหาใหม่จะไม่ยอมเสียอะไรไปเลย เห็นไหมสาวยุคใหม่เป็นแบบนี้
แน่นอน ครับผม
ค่ะ นะคะก็เอ่ออย่างนี้ดีกว่ามาถามถึงเรื่องของการร้องยากไหมคะเพลงแรกที่ปล่อยออกไป
อืม
เพลงไอ้ยะใช่ไหมคะก็พอสมควรนะคะ
ค่ะ พอสมควรเลย
ค่ะ
อืม
นี่คืออุปสรรคคือตรงไหนเอ่ย
อุปสรรคตรงไหนล่ะคะมัน ก็มีแต่ว่ามันเป็นเล็กๆน้อยๆค่ะแต่ว่า เราฟังเขาเขาเราก็เข้าใจแล้วเราก็ทำได้
อืมอื
อื
มนะคะแล้วชุดนี้นี่มีส่วนร่วมอย่างไรบ้างคะ
ม
ก็ จะเป็น อืม
<laughs> เรื่องของการร้องดีไซน์การร้องการเต้นหรือ
ค่ะ
อ่า
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็การร้องของหนูแล้วก็การเต้นจะเป็นของแม่นุช
อ๋อ
ของแม่เหมียว
อืม
อ๋อจะดีไซน์การเต้นให้ใช่ไหมคะต้องบอก
ใช่ค่ะ
แม่เหมียวสวยสั่งได้
เลยนะ อ่านี่สโลแกนเขา
ใช่ค่ะ ชุดด้วยชุดด้วย ชุดชุดนี้แม่เหมียวเป็นคนทำให้นะคะ
<laughs>
อ๋อสวยเซ็กซี่มากๆเลยนะ
อ๋อ แต่ที่พี่อยากจะถาม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแต่อัลบั้มเนี่ยทุกเพลงเนี่ยจะมีเพลงที่ว่าใกล้เคียงในตัวศิลปินมากที่สุดแต่แล้วพี่ก็อยากจะถามว่าเพลงไหนที่ว่าที่เป็นตัวของเรามากที่สุดในอัลบั้มนี้
อือหือ
เพลงไหนที่เป็นตัวของเรามากที่สุดน่าจะเป็นไม่มีคู่ก็เต้นได้ค่ะ
อื
ไม่มีคู่ก็เต้นได้เต้นคนเดียวไปเลยอะไรอย่าง
ม
ค่ะ
นี้เนาะเออ
ประมาณว่าเรารั่วๆอะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่คนเดียวเราก็
อืม
ทำได้เต้นได้
ค่ะนะคะอ่ะ
สนุกได้
ทั้งสิบสองเพลงนะคะใช้เวลาทำนานไหมคะ
ใช้เวลาสิบสองเพลงใช่ไหมในการอัดใช่ป่ะคะ
ค่ะ
ใช้เวลาสามวันค่ะ
สามวัน
สิบสองเพลงร้องสามวันเองอ่ะโอ้โห
โอ้โห โอ้ my god สุดยอดมากๆเลยซาร่า
สุดยอดมาก
มาขนาดนั้นเลยอะค่ะ
ๆขนาดนั้นเลยเหรอคะค่ะแล้วแนวดนตรีเป็นสไตล์ไหนเอ่ย
สไตล์แดนซ์ค่ะ
แดนซ์อย่างเดียวเลยนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็คือเป็นแดนซ์ลูกทุ่ง
ค่ะ
อืมนะพี่โก้ต้องอุดหนุนอัลบั้มน้องเขาเอาไปเต้นที่บ้านนะพี่โก้พี่โก้เป็นคนชอบเต้น
อืม แน่นอนอยู่แล้วครับผม ครับ
บางครั้ง
อืม
ผม
อยู่เฉยๆก็ลุกขึ้นมาเต้นนะรอรถเมล์ก็เต้นได้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นั่นก็บ้าแล้วล่ะฮะ
<laughs> ก็คือใช้เวลาร้องก็คือแค่สามวันแล้วเพลงไหนที่ใช้เวลานานสุดคะ
อืม
เพลงไหนที่ใช้เวลานานสุดจะเป็นเพลงโจรปล้นใจค่ะ
โจรปล้นใจ
มันเป็นเพลงอินออกแนวอินเดียค่ะ
อืม
อ๋อแขกๆหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้ว ใช่ค่ะ แล้วเราเล่นเสียงแบบ ที่เขาต้องการไม่ค่อยได้
อ่ะ ในเมื่อพูดมาแล้วแล้วขนาดนี้ว่ายากขนาดไหนขนาดหนาดเนี่ยนะฮะ
อืม
ขอสักนิดหนึ่ง
โชว์สักนิดนึง
โจรปล้นใจ
แอบเข้ามาพันพัวมาตีท้ายครัวหัวใจของฉันตกตะลึงงงงันเมื่อตาจ้องกันมันร้อนสู่สาเลือดที่ไปทั่วกายถ้ามองส่วนไหนใจเต้นผวาประตูหัวใจเปิดราให้เธอเข้ามาหรือคนข้างใน
โอ้โห
ค่ะ หนูยกเลิกแดนเซอร์หนูหมดเลยนะ
ชอบสนุกดีเนาะแต่ว่าแต่ว่าเขาเรียกว่าสไตล์การร้องเนื้อ่เพลงหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร
เออนะ ใช
เสียง
ลูกเอื้อนลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะจะแบบว่าเลี้ยวเลี้ยวลดลดอะไรอย่าง
ใช่นะฮะ
ใช่มัน
งี้
พอร้องเขาร้องเพลงนี้นี่นึกถึงแขกขายมุ้งเลยเนาะ
มันมันยากพอสมควร โอ้โหขายมุ้งเลยอ่ะ
ขายมุ้งเลยเหรอ ให้มันดีๆหน่อยสิอะไรอย่างงี้
ฮะ แขกอ่างั้นแขกขายถั่วแล้วกัน
นี่จะบอกว่าพี่โก้นี่ก็มีความสามารถเรื่องการร้องอินเดียเหมือนกันนะ
อืม มา
อ่าลองสักนิดนึงออกแขกออกแขก
ลองลองให้หนูฟังหน่อย
ออกแขกเลยใช่ไหมนายนายวันนี้ผมมีถั่วมาขาย
ออกแขก ไม่โอเคละ
มีถั่วเขียวถั่วแดงถั่วลิสงหรือว่าจะเป็นถั่วทีถั่วแดง
เริ่มไม่โอเคละ
เริ่มเริ่มไม่ใช่อินเดีย
เริ่มไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่ละ
เอาไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ใช่แล้วนะคะ
อ่ะ
ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่ใช้เวลานานสุดประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ ประมาณเพลงนี้ประมาณสองชั่วโมง
อ๋อเอ้ยสองชั่วโมงนี้ก็ถือว่าไม่ไม่นานนะ
เพลงอื่นๆมันจะเป็นชั่วโมงกว่า
อ๋อแต่เพลงนี้สองชั่วโมงเลยทีเดียว
อืม แต่ถ้าเป็นน้องอ้อนเนี่ยทั้งวันนะฮะ
ทั้งวันทำไมคะ
ร้องไม่ได้เลย
ใช่ผมก็คงประมาณนั้น
<laughs> อ่านะครับผม
<laughs> พรสวรรค์ไม่ไม่มีพอนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพักกันดีกว่าปะ
ครับผม
นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยถึงเรื่องราวของเพลงอื่นๆในอัลบั้มนี้รู้สึกว่ายังจะมีเพลงที่น่าสนใจอีกเพียบเลย
ครับ โอ้โหเยอะมากนะครับ
เยอะมากๆนะทั้งสิบสองเพลงเอาเป็นว่าเดี๋ยว
เพราะๆทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วอดใจรอสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
สักครู่ครับ
เป็นฝรั่งเกิดที่สวิตเมื่อตัวน้อยนิดจะสวิตมาไกลมาเป็นละอ่อนละปูนเมืองไทยอยู่เมืองลำไยพ่อยแม่อยู่นี่เป็นลูกครึ่งสวิตไทยแลนด์ My name Daniel ครับผมน้องปี้ มาอยู่เมืองจามเทวีนะพะเฮาโจตีที่มาอยู่ไทยแลนด์ เป็นฝรั่งอู้ยังบ่ทอแปลว่าเฮาขึ้นชอบเพลงสอแต่หนาขออภัยพี่น้องสู่มาจะไปฟังดาว่าดาเนียนเลยหนา เสียงบ่ฮือแต่ก็คือใจฮักจะขอปักลักห้ำเหียนภาษาก็ผมมันปลื้มเพลงสอลานาขอยกมือไหว้สาครูบาอาจารย์ปะปั่นผมซอผมก็บอมีงานจะฮือผมให้ปิดบ้านซอฮือฝรั่งฟังกะว่าได้ ฝรั่งขอซอก็ปฏิกึดนักฟังเอาคึกคักจังหวะถูกใจฝรั่งมันหุ่มเพลงซอบ่ได้ I never my music เต็มที่ ห้องเอาม่วนกันบ่ได้ลดละผ่อนคลายม่วนกันเต็มที่ Let enjoy everybody ฝรั่งซอ you see I am sorry that I เป็นฝรั่งบางครั้งนักใจแม่แอวเมืองไทยได้จื่อหลายอย่างฝรั่งขี้นกฝรั่งขี้ยาฝรั่งลันลาเตียวตามหนต่างฝรั่งขึ้นสำล้อก็หาว่ามานั่งมาบ่มีสตางหาว่าฝรั่งวอก พ่องก็ฮ้องว่าไอหัวเหลืองว่าเอาจนเปิงจนปากบ่ออกประกองคนไทยปักกันย้อมผมเหลืองเกือบผู้คนจนฝรั่งแทบช็อก ในเมืองบ้านนอกหัวเหลืองเกือบหมดฝรั่งปอเหลืออดเจอฝรั่งว่าได้ ฝรั่งขอซอก็ปฏิกึดนักฟังเอาคึกคักจังหวะถูกใจฝรั่งมันหุ่มเพลงซอบ่ได้ I never my music เต็มที่ ห้องเอาม่วนกันบ่ได้ลดละผ่อนคลายม่วนกันเต็มที่ Let enjoy everybody ฝรั่งซอ you see I am sorry that I เป็นฝรั่งบางครั้งนักใจแม่แอวเมืองไทยได้จื้อหลายอย่างฝรั่งขี้นกฝรั่งขี้ยาฝรั่งลันลาเตียวตามหนต่างฝรั่งขึ้นสำล้อก็หาว่ามานั่งมาบ่มีสตางหาว่าฝรั่งวอก ห้องก็ฮ้องว่าไอหัวเหลืองว่าเอาจนเปิงจนปากบ่ออกประกองคนไทยปักกันย้อมผมเหลืองเกือบผู้คนจนฝรั่งแทบช็อก ในเมืองบ้านนอกหัวเหลืองเกือบหมดฝรั่งปอเหลืออดเจอฝรั่งว่าดา